ครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับอันนี้คือการทำบุญถวายพระพุทธเจ้า
คือพวกเรา เอ เอฟ ห้า เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือแทบจะไม่มีเลยล่ะที่ได้มาทำบุญมาพร้อมกันทั้ง สิบสอง คนอย่างนี้ แล้วก็แบบว่ามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอพวกเราแบบโอ้ยทำอาหารด้วยกันมาทำบุญด้วยกันมานั่งสวดมนต์ด้วยกันอะไรเงี้ยคือหลายๆอย่างมันก็ทำให้แบบเอ้ยรู้สึกว่าเออดีจังเลยเราแบบอยากจะอยู่กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยไปอีกนานๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เออดีนะทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันมาทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยชาติหน้าได้เกิดมาเจอกันอีก
ถือว่าเป็นการแบบได้ร่วมทำบุญกับพี่ๆชาวไทยทรงดำทุกๆคนด้วยนะครับที่ได้ให้ข้าวเรากินแล้วก็ได้ให้ที่พักที่อยู่อาศัยของกับพวกเรานะครับผมก็รู้สึกดีมากๆเพราะว่าพี่ๆทุกๆคนเนี่ยน่ารักมากๆนะครับ
อยากให้คนไทยได้แบบ สืบทอดทุกๆอย่างอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการทำบุญ ชาวนาอะไรต่างๆเนี่ยมันแบบเป็นสิ่งที่แบบ คู่กับคนไทยจริงๆ
ถวายพระเสร็จแล้วก็กินข้าวก้นบาตรกัน ก็รู้สึกดีครับที่แบบเอ้ย เราไม่เห็นภาพอย่างนี้นานแล้วนะในในประเทศไทยหรือว่าในชีวิตของผมไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้มานานแล้วครับก็รู้สึกดีมากแล้วก็อีกอย่างก็ได้กินข้าวกับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกคนด้วย
อร่อยอยู่แล้วค่ะพี่ไม่ต้องบอกเพราะพวกหนูทำ <laughs> อร่อยเมื่อกี้กินต้มจืดต้มจืดบ้านอีกบ้านหนึ่งอร่อยมาก
ทำจุลินทรีย์ปรับปรุงดิน
อีกหนึ่งฐานที่เราจะได้เรียนรู้กันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำจุลินทรีย์หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพที่เราจะใช้เอาไปรดเอาไปดูแลแทนปุ๋ยยาหรือว่าสารเคมีตอนนี้เรามีวิทยากรด้วยนะครับขอเชิญอาจารย์พรหมนะครับ
ผมคณะกลุ่มนักเรียนชาวนาได้รับความรู้มาจากมูลนิธิข้าวขวัญก็เหมือนเป็นศิษย์รุ่นพี่ของพวกท่านนะครับมีความรู้สึกยินดีคณะนักร้องที่อยากจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับชาวไร่ชาวนา เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เกษตรยั่งยืนที่ไม่ใช่สารเคมีนะครับก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราจะทำเกษตรแบบยั่งยืนที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเองสำคัญที่สุดประการแรกเลยท่านจะต้องรู้จักเก็บเชื้อจุลินทรีย์ก่อนนะเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย มันมีอยู่สองพวกใหญ่ๆนะ พวกหนึ่งเรียกว่าจุลินทรีย์ป่ามีพลังอำนาจมากในการทำหน้าที่ของมัน เช่นในการต่อสู้กับศัตรูของพืช ในการที่ว่าขยายพันธุ์ กับอีกพวกหนึ่งเขาเรียกว่าจุลินทรีย์บ้าน ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่อ่อนแอนะทำไมมันอ่อนแอเพราะว่า ชาวไร่ชาวนาเนี่ยเราใช้พื้นที่เนี่ยมาเป็นระยะเวลายาวนาน เป็นพันๆปีเรียกว่า ใช้ที่ดินเนี่ยจนคุ้มเกินคุ้มแล้ว แล้วเป็นการเร่งรัดนาโดยการเอาปุ๋ยเคมีมาใช้
เอ่อเหมือนกับเราใช้พื้นที่นาใช้ที่ดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน ถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ปรับปรุงดินไม่ไม่เพิ่มเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปมันก็ สารอาหารก็จะหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะสุดท้ายผลผลิตที่เราปลูกมันก็ มันก็จะไม่ได้ผลดี
ขณะนี้ไร่นาเนี่ย มันเต็มไปด้วยสารพิษ ปลานี้ตายนะพอปล่อยลงไปปูปลาในนาในไร่เนี่ยลดน้อยแล้วตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ก็ปรากฏว่าได้รับผลกระทบ ต่อสารเคมีส่วนมากก็จะเป็นพวกมะเร็งเดี๋ยวจะให้พวกเราไปช่วยกันเก็บจุลินทรีย์ในป่าต้องสังเกตอย่างนี้ต้องอยู่ใกล้ๆกับจอมปลวก แล้วก็มีกลิ่นหอมมีความชุ่มชื้นกลิ่นหอมไอดิน กลิ่นเหมือนกับเห็ดโคน เก็บเอาทั้งใบไผ่ใบใบไม้ใบหญ้าทั้งดินปนปนกันมาก็เอาใส่ถุงมาจุลินทรีย์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตอาหารของมันเนี่ยคือรำรำละเอียดแล้วก็มีไม้ไผ่ไม้ไผ่ผุๆเนี่ยมันชอบมากเลย ถ้าเอาใบไผ่ที่โน่นมายิ่งดี ใบไผ่มันห่างสารเคมี มันชอบความชื้นด้วยแห้งมากๆตายต้องเอาน้ำประพรม
งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปเก็บจุลินทรีย์ป่ามานะฮะเดี๋ยวจะมาทำปุ๋ยกันโอเคอ่ะไปเลยลุกเลย ในธรรมชาติมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วแต่ว่าพอเราไปอยู่อาศัยอย่างเงี้ยเราก็มีสารเคมีต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมันทำให้ลด คุณภาพของจุลินทรีย์ลงแต่พอเราเข้าไปในป่าเนี่ยมันเหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่เคยโดนรบกวนจากมนุษย์หรือว่าอะไรเลย อ่านะฮะก็เลยควรจะไปเก็บแบบนี้ดีกว่า
ดูไงครับดูยังไงครับ
ดูสีดูสีได้
ดูยังไงดูจากที่ว่า ชื้น ความชื้นแล้วเป็นดินที่มีแต่รากไม้ที่ว่าต้นกิ่งไม้ผุ
เขาพาเราเข้าไปเดินในป่าด้วยค่ะแล้วก็แบบเหมือนไปหาแบบว่าจุลินทรีย์ป่าว่าเป็นยังไงเริ่มไปดูตรงแบบต้นไม้แล้วก็เริ่มแบบไปเอาดินมามันเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากแล้วคือหนูความรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบใกล้ตัวมาก
ตอนนี้ทีมแดงของพวกเรากำลังจะเคลื่อนพล ไปเก็บดินครับผม ว่าเราจะแบบเก็บดินตรงไหนดีที่คิดว่าเป็นแบบเราจะไปทำเชื้อได้
เอาเก็บกัน
ปะก็คือแถวนี้นี่คือดูร่วนๆก็คือโอเคเลยล่ะ
ดินดินต้องร่วนซุย
ก่อนที่เราจะแบบ เก็บมาก็คือกิ่งไม้อะไรเงี้ยเหมือนแบบพลิกข้างล่างให้มันเป็นดูตัวเนื้อเข้มๆ
ใบไม้ใบหญ้ามันทับถมอยู่ในข้างล่าง คือเศษแมงเศษแมลงเศษไส้เดือนอะไรเนี่ยมันทับถมกันอยู่ทำให้ดินเราร่วนซุยเราเก็บไปไปทำจุลินทรีย์ พร้อมกับหัวเชื้อดินดีจากป่า ป่าชื้นป่าสมบูรณ์ นี่แหละเราเก็บใบไผ่ตรงนี้แหละไปทำ
อ๋อ
ค่ะเนี่ย
คือใบใบใบไม้ใบไผ่ใบอะไรที่ร่วงๆเนี่ยคือเก็บไปใช้ได้หมด
เป็นใบไม้ใบไม้
อ๋อ
จดหรือซี
เก็บเก็บ ถึงชั้นแบบเปียกๆเลยใช่ปะคะ ค่ะ เฮ้ยเราได้แล้วครบแล้วเมื่อเช้าเราไปเรียนเกี่ยวกับการปรับปรุงดิน จากที่เราเรียนทฤษฎีเกี่ยวกับจุลินทรีย์อะค่ะ ดินที่ดีก็คือมีจุลินทรีย์ที่ เหมาะกับการเออย่อยสลายดินได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเรียนรู้ที่จะทำทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไปกันเลยค่ะ
โอเคงั้นไปดูกันนะครับ
ตอนนี้นะครับกำลังทำเชื้อจุลินทรีย์แห้งนะครับผมมีทั้ง รำมีทั้งตัวเชื้อดินที่ไปเก็บมานะครับแล้วก็พวกใบไม้แห้งนะครับต่าง
ๆก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาผสมกันแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำกากน้ำตาลที่เป็นน้ำเนี่ยเทใส่ประมาณสักหนึ่งแก้วครึ่งอะไรเงี้ยต่อ จำนวนของใบไผ่ทั้งหมดห้าส่วนอะไรเงี้ยก็คลุกคลุกกัน
เอาแล้วลองกำแน่นๆสิลองกำแน่นๆที่มันเป็นก้อนไหม อ่านี่ใช้ได้นี่แหละเสร็จแล้ว
อันนี้ก็คือเป็นแบบแห้งหลังจากนั้นเราก็ทำนี้เสร็จแล้วก็ไปวางไว้ในกล่อง แล้วก็เก็บไว้ในประมาณห้องน้ำซึ่งห้องน้ำนี่ก็จะเป็นเปรียบเสมือนแบบเป็นตู้เย็นของชาวนานะฮะ
หมักไว้ประมาณเจ็ดวันก็จะได้ จุลินทรีย์แบบแห้งมาใช้ซึ่งเหมือนเป็นการขยายดินดีจากพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็เอามาใช้เองอะไรเงี้ย
เย่
แบบแห้งเรียบร้อยแล้ว เรามาทำไงต่อครับ
พอเราได้หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เข้มข้นมากมาแล้วเจ็ดวันถึงสิบห้าวันจุลินทรีย์เดินสะพัดเต็มที่
แล้วหัวเชื้อนั้นอ่ะมาทำเป็นจุลินทรีย์น้ำซึ่งมันแบบต่อยอดได้ได้ดีมาก
ใส่เลยใส่เลย พอห่อใส่ถุงไนล่อนก็เอาลงถัง ถังใหญ่สองร้อยลิตร พร้อมด้วยกากน้ำตาลประมาณห้าสักห้ากิโลถึงสิบกิโล
ที่เราหมักอะไรเรียบร้อยเนี่ยค่ะแค่ส่วนเล็กๆอะค่ะไปผสมกับ กากน้ำตาลซึ่งจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์พวกนี้เข้าไปถังใหญ่ๆเลย
สิบกิโล
พอพอ
กวนกากน้ำตาลกับน้ำให้เข้ากันคราวนี้เราหมักไว้อีกเจ็ดวันถึงสิบห้าวันแล้วมันจะขึ้นสาขึ้นมาอีกแหละสาเชื้อมันจะเดินอยู่บนผิวผิวนะผิวอันเนี้ย
ระหว่างทำเนี่ยมันก็มีกลิ่นครับมีกลิ่นที่แต่มันก็ไม่ได้เหม็นมากเท่าไหร่ แต่ก็ก็กลิ่นเหมือนซีอิ๊วดำ
เมื่อก่อนคิดว่าปุ๋ยเนี่ยต้องแบบเป็นแบบเป็นอึเป็นแบบเป็นมูลที่แบบเหม็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมาตรงนี้ปุ๊บเอ้ยมันไม่ใช่นะจริงๆมันมีมีดินดินหรือว่าใบไม้ที่อยู่ตามป่าลึกๆเนี่ยเอามาทำเป็นปุ๋ยได้
นี่คือปุ๋ยอินทรีย์น้ำเลยที่
ที่เราจะไปพ่นในนาของเราเลย
ไป สเปรย์ไปหยดลงในนา อะไรต่างๆได้